ระวังอย่าเข้ามานะ เดี๋ยวเอาหัวโผล่เข้ามานะ ใครจะกินมะพร้าวยกมือ เจ็ดออกเจ็ดออก เอาหนูก็ไปนั่งสิ คุยกับย่าไหมย่าโทรมานี่ คุยไหม คุยกับย่าไหมถือไว้ก่อนหลอด ถือหลอดไว้ก่อนยังไม่เสร็จไง มันเอามันจะไม่มีหลอดเดี๋ยวพี่เอา เจ็ดออก มะพร้าวใครเอาให้ เพราะเอาให้ไม่ใช่เหรอ เพราะซอยให้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยกินแล้ว
อะไร
เจ็ดมันก็อยากกินมะพร้าว
เอาเสร็จแล้ว